โอ้โห เอกสารรอทำลายเพียบเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับเครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ เอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารสำคัญที่เราใช้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบิลใบเสร็จต่างๆ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือแม้แต่เอกสารลับที่มีข้อมูลสำคัญโดยเฉพาะ ที่ไม่ต้องการให้มีการรั่วไหล ซึ่งเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำลายเอกสารให้สิ้นซากครับ และยากต่อการฟื้นฟูเอกสารที่จะดึงข้อมูลต่างๆได้ ดังนั้นเครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติจึงมีความจำเป็นมากๆเลยครับ เพราะมันง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการกำจัดเอกสารครับ ครับเพื่อนๆและในปัจจุบันเครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับเครื่องทำลายเอกสารที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทำลายเอกสารยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันเครื่องทำลายเอกสารมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัดสิบอันดับเครื่องทำลายเอกสารที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบ เน็ก เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติ ขนาด สิบห้า ลิตร รุ่น แปดหนึ่ง ซี ซี ครับสำหรับเครื่องนี้สามารถทำลายลวดเย็บกระดาษได้ บัตรเครดิตก็สามารถทำลายได้ด้วยครับ มีระบบหยุดการทำงานอัตโนมัติเมื่อความร้อนเกิน สามารถตัดทำลายกระดาษขนาด เอ สี่ โดยตัดได้ถึง แปด แผ่นต่อครั้ง โดยกระดาษหนาไม่เกิน เจ็ดสิบห้า แกรัม ถังบรรจุกระดาษที่ถูกทำลายกว้างถึง สิบห้า ลิตร และมั่นใจคุณภาพการใช้งานด้วยการรับประกันยาวนานถึง สอง ปี นับเป็นเครื่องทำลายเอกสารที่น่าสนใจมากๆครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เก้า Deli เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติ ขนาด สิบ ลิตร รุ่น อี ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส ซี ครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์อุปกรณ์เครื่องเขียนอันดับหนึ่งในประเทศจีน ดังนั้นจึงมั่นใจในเรื่องคุณภาพได้อย่างแน่นอน มีขนาดเล็กกระทัดรัดดีไซน์สวยงาม จัดวางได้ทุกมุมของออฟฟิศ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้น สามารถย่อยทำลายเอกสารไซส์ เอ สี่ โดยสามารถใส่กระดาษได้ครั้งละ หก แผ่น ใบมีดคม ทนทานต่อการใช้งาน มีระบบป้องกันความร้อนสูงเกิน สามารถแยกส่วนฝาเพื่อเพิ่มความจุของถังได้ ประหยัดไฟใช้ไฟเพียงร้อยโวลต์เท่านั้น รับประกันยาวนาน หนึ่ง ปีเต็ม นับเป็นเครื่องทำลายเอกสารจากแบรนด์ชั้นนำที่น่าใช้งานมากๆครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ แปด ดี สิบแปด เครื่องทำลายเอกสารขนาด เจ็ด ลิตร ครับบอกได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาถูกมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคา สามารถทำลายเอกสารขนาด เอ สี่ ได้ถึงครั้งละ หก แผ่น เสียงเบาขนาดทำงาน ดีไซน์เรียบง่าย สามารถจัดวางได้ทุกที่ พกพาสะดวกสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดาย น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น ใครที่ชอบของดีราคาถูกจัดแบรนด์นี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Deli เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติ ขนาด สิบสอง ลิตร รุ่น อี เก้าเก้าสามเก้า ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์ชั้นนำในเรื่องอุปกรณ์เครื่องเขียนที่ไว้ใจได้ คุณภาพสูง โดยรุ่นนี้สามารถทำลายเอกสารขนาด เอ สี่ ได้ถึงครั้งละ ห้า แผ่น ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง ห้า นาที เครื่องทำงานเสียงเงียบเพียงแค่ หกสิบสอง เดซิเบลเท่านั้น ใบมีดคมมาก ทนทานต่อการใช้งาน สามารถทำลายแผ่นซีดีและบัตรเครดิตได้ มีระบบป้องกันความร้อนสูงเกิน มีช่องแยกเก็บเศษพลาสติก ทำให้ปลอดภัยต่อการใช้งาน สามารถทำลายเอกสารได้อย่างละเอียด ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฟื้นฟู รับประกันคุณภาพยาวนาน หนึ่ง ปีครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท อันดับ หก Deli เครื่องทำลายเอกสารขนาด ยี่สิบสาม ลิตร รุ่น อี เก้าเก้าห้าสอง ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์คุณภาพอีกแล้ว คราวนี้เป็นเครื่องย่อยเอกสาร ขนาดใหญ่จัดหนักจัดเต็ม น้ำหนัก เก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัม ดีไซน์สวยงามสามารถเข้าได้กับออฟฟิศทุกพื้นที่ มีกล่องเก็บเศษกระดาษขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสาม ลิตร ถึงแม้จะเป็นเครื่องขนาดใหญ่แต่ใช้ไฟเพียง แปดสิบ โวลต์ สามารถทำลายเอกสารขนาด เอ สี่ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบ นาที สามารถทำลายเอกสารได้ครั้งละ สิบ แผ่น ใบมีดแข็งแรงคงทน มีระบบป้องกันความร้อนสูงเกิน ทำงานเสียงเงียบเพียงแค่ หกสิบ เดซิเบลเท่านั้น มีช่องแยกเศษพลาสติกทำให้ปลอดภัยต่อการใช้งาน สามารถทำลายเอกสารได้ละเอียดมาก และยากต่อการฟื้นฟูครับ ครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ต้องทำลายเอกสารครั้งละเยอะๆ เป็นจำนวนมาก จัดรุ่นนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท อันดับ ห้า Deskmotion เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติขนาด สิบ ลิตร รุ่น DMPS ศูนย์ศูนย์สอง ครับ เป็นเครื่องทำลายเอกสารแบบเส้นตรง เพื่อความปลอดภัยในการจัดการเอกสารที่มีความปลอดภัยสูง สามารถตัดกระดาษ เอ สี่ ได้ สี่ แผ่นในครั้งเดียว และยังสามารถตัดบัตรเครดิตได้อีกด้วย มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อเครื่องร้อนเกินไป ทำงานเสียงเงียบประหยัดพลังงาน ตัวเครื่องดีไซน์สวยงามเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก ใช้งานต่อเนื่องได้ สอง นาที ครับ เป็นแบรนด์ที่มียอดขายสูง ราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา ใครที่ต้องการเครื่องทำลายเอกสารราคาประหยัด จัดแบรนด์นี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท อันดับ สี่ IRIS OHYAMA เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติขนาด แปดจุดเก้า ลิตร รุ่น พี แปด จี ซี ครับ เป็นแบรนด์คุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ดีไซน์สวยขนาดเล็กกระทัดรัดสำหรับการใช้งานแบบส่วนตัว ใช้งานในโฮมออฟฟิศและใช้งานในออฟฟิศ สามารถย่อยกระดาษ เอ สี่ ได้ แปด แผ่นอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เวลาอย่างรวดเร็ว ดีไซน์สวยเรียบหรูเหมาะกับเฟอร์นิเจอร์ทุกรูปแบบ น้ำหนักเบาประมาณ สามจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้น สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกมุมของที่ทำงาน และยังกินไฟน้อยเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ มีระบบป้องกันความร้อนสูงเกินกำหนด ใครที่ชอบสินค้าคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น จัดแบรนด์นี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม Deli เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติขนาด สิบสอง ลิตร รุ่น อี เก้าเก้าสี่ห้า ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์ Deli ที่มียอดขายสูง หลายคนนิยมใช้ ครับ เป็นรุ่นที่ดีไซน์สวยงามเรียบง่าย สามารถจัดวางได้ทุกมุมของออฟฟิศ เครื่องกินไฟน้อยเพียง แปดสิบ โวลต์เท่านั้น สามารถทำลายเอกสารได้อย่างละเอียด ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สองถึงห้า นาที ทำลายกระดาษ เอ สี่ ได้ครั้งละ หก แผ่น ใบมีดคม ทนทานต่อการใช้งาน มีระบบป้องกันความร้อนสูงเกิน เครื่องทำงานเงียบมากเพียง แปดสิบ เดซิเบลเท่านั้น มีช่องแยกเก็บเศษพลาสติก ทำให้ปลอดภัยต่อการใช้งาน รับประกันตัวเครื่องยาวนาน หนึ่ง ปีเต็ม ใครที่ชอบแบรนด์ Deli จัดเครื่องนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับสอง Officeplus Paper เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติขนาด สิบ ลิตร รุ่น หกศูนย์หก เอส ครับเป็นอีกเครื่องที่ราคาไม่แพง ยอดขายสูง ตัวเครื่องดีไซน์ทันสมัยสวยงามแข็งแรง สามารถทำลายเอกสารขนาด เอ สี่ ได้ครั้งละไม่เกิน หก แผ่น สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานสูงสุด สอง นาที เสียงเงียบเพียง เจ็ดสิบสอง เดซิเบลเท่านั้น มีปุ่มถอยหลังเมื่อกระดาษติดค้าง เครื่องสามารถหยุดการทำงานอัตโนมัติเมื่อเกิดความร้อนสูง รับประกันสินค้า หก เดือนครับ นับเป็นเครื่องทำลายเอกสารราคาประหยัดที่น่าสนใจมากครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ LENODI เครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติ ขนาด สิบสาม ลิตร รุ่น เอส หกศูนย์หก บี ครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆ คุณภาพสูงหลายคนนิยมใช้ เป็นเครื่องทำลายเอกสารแบบเส้นตรง เพื่อความปลอดภัยในการจัดการเอกสารที่มีความปลอดภัยสูง สามารถตัดกระดาษ เอ สี่ สี่ แผ่นในครั้งเดียว เหมาะกับการใช้งานในบ้านและที่ทำงาน สามารถทำงานต่อเนื่องได้ สามถึงห้า นาที เสียงเครื่องเงียบและประหยัดพลังงาน ดีไซน์สวยงาม ใช้วัสดุอย่างดี แข็งแรงทนทาน ใครที่ชอบสินค้ายอดนิยม จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆใช้เครื่องทำลายเอกสารยี่ห้ออะไรอยู่ครับ ใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เครื่องทำลายเอกสารทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทำลายเอกสารอัตโนมัติรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย